ขอโทษที่ลงช้านะครับเพราะไม่ว่างครับเออตอนนี้คือ สิบเอ็ดถึงสิบห้า นะครับ หลินฟานกลัวว่าเตียงจะไม่แข็งแรงดังนั้นเขาจึงขอให้เฉินหลิงหลิงลองใช้เตียงอย่างไม่เป็นทางการอย่างไรก็ตามเขาไม่ใช่ช่างมืออาชีพ ผู้พูดไม่ได้ตั้งใจและผู้ฟังตั้งใจเฉินหลิงหลิงคิดว่าหลินฟานมีความคิดที่ชั่วร้ายและใบหน้าของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงในทันที แต่มันน่าสนใจมากแม้ว่าเฉินหลิงหลิงคิดอย่างนั้นแต่เธอไม่ได้ปฏิเสธเธอปีนขึ้นไปบนเตียงจริงๆและยังกลิ้งไปมาอยู่บนเตียงไม่กี่ครั้งเป็นไปไม่ได้มันยากสำหรับเธอที่จะปฏิเสธคำขอจากพี่หลินสุดหล่อ พี่ชายเตียงนี้มันได้ดีมากๆเฉินหลิงหลิงพูดอย่างเขินอาย หลินฟานพยักหน้าด้วยความพึงพอใจดีแล้วงั้นผมก็ควรไปได้แล้วหลินฟานกำลังจะออกไปเฉินหลิงหลิงตกตะลึงอย่างนั้นหรือพี่ชายจะจากไปแบบนี้เขามีจิตใจแบบนั้นด้วยเหรอจู่ๆเฉินหลิงหลิงก็ตระหนักว่าเธอเข้าใจผิดกับหลินฟานแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเธอรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยเธออยากให้พี่ชายแย่กว่านี้อีกหน่อยพี่ชายเฉินหลิงหลิงหยุดหลินฟานอีกครั้งหลินฟานถามว่าคุณมีอะไรให้ช่วยอีกไหมเฉินหลิงหลิงกล่าวว่าไม่พี่ชายคุณช่วยขึ้นมาด้วยได้ไหมฉันต้องการลองใช้น้ำหนักของคนสองคนหลินฟานตะลึงเป็นภริยาของพี่ชายที่น่าดึงดูดใจหรือสาวๆใจอ่อนกันไปหมดแล้วพี่ชายคนนี้ไม่ได้เย้ายวนเธอแน่นอนและแรงต้านของพี่ชายคนนี้มันต่ำมากในเมื่อคุณขออามาเช่นนี้ตกลงผมจะรับผิดชอบเตียงที่ผมทำขึ้นเองหลินฟานเดินไปและนั่งลงข้างเตียงทั้งสองอยู่บนเตียงและเตียงก็ยังมั่นคงมากหลินฟานพยายามขยับตัวเล็กน้อยจากนั้นก็ยิ้มและพูดว่าดูเหมือนว่าฝีมือของผมจะไม่แย่ตอนนี้คุณพอใจแล้วหรือยังข้างเขามีเสียงหลับไหลเขาหันศีรษะและเห็นว่าเด็กหญิงคนนั้นขดตัวและเธอหลับไปเสียแล้วชุดหลวมๆไม่สามารถซ่อนรูปร่างที่สมบูรณ์แบบของเธอได้และใบหน้าในขณะหลับของเธอดูราวกับผลแอปเปิลสุกงอมน่ารักมากหลินฟานอดไม่ได้ที่จะชื่นชมเธอเป็นเด็กผู้หญิงที่สวยราวกับการ์ตูนในภาพวาด แต่เขาต้องบอกนะว่าผู้หญิงคนนี้ใจดีเกินไปเธอผอละออยหลับไปอย่างสงบกับผู้ชายแปลกหน้าในห้องเดียวกันเธอไม่กลัวว่าเขาจะทำไม่ดีกับเธอเหรอบางทีเธออาจจะง่วงนอนจริงๆหลินฟานค่อนข้างน่ารักกลัวเธอจะเป็นหวัดง่ายในวันที่ฝนตกเช่นนี้เมื่อเห็นผ้าห่มบนเก้าอี้ข้างๆเขาจึงลุกจากเตียงและเดินไปเอาผ้าห่มมาคลุมเฉินหลิงหลิง จากนั้นหลินฟานก็เดินออกไปล็อกประตูจากด้านในหันหลังกลับแอร์และทิ้งข้างหลังที่หล่อเหลาไว้ เด็กส่งอาหารคนนี้ช่างหล่อเหลาและใจดีเขายินดีช่วยเหลือผู้อื่นซ่อนข้อดีและชื่อเสียงของเขาไว้อย่างสุดซึ้ง อากาศวันนี้ช่างดีและสดชื่นสุดๆเมื่อเขาลงบันไดหลินฟานก็เดินไปที่รถของเขา ขณะที่เขากำลังเดินอยู่นั้นก็มีหญิงสาวสวยคนหนึ่งเดินเข้ามาที่ใบหน้าของเธอผมยาวและผ้าคลุมไหล่ในตาโตตาโตเปียกปอนสวมเสื้อตัวบนและกระโปรงสั้นด้านล่างปวดขายาวคู่สวยเปล่งประกายความงามทางปัญญาจากคะแนนเต็มหนึ่งร้อยทั้งหมดทั่วเรือนร่างของเธอรับไปเก้าสิบคะแนนแห่งความงาม ภายใต้สถานการณ์ปกติไม่ว่าผู้หญิงจะสวยขนาดไหนหลินฟานมักจะเหลือบมองและเดินผ่านไป แต่โชคชะตานั้นวิเศษเกินไปขณะนั้นมีรถออดี้ขับผ่านความสวยงามขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างทางเพียงเพราะฝนตกจึงมีแอ่งน้ำอยู่ข้างถนนล้อวิ่งเหยียบน้ำน้ำกระเด็นสาดโคลนกระจาย มันอุกอาจสาวงามโกรธจัดบ้าไปแล้วขับรถไม่มีตาหรือไงการถออดี้หยุดมีชายคนหนึ่งลงจากรถชี้ไปที่หญิงสาวสวยและดุด่าว่าที่รักคุณกำลังพูดว่าใครออกไปเชื่อหรือไม่ฉันจะทุบคุณอัญญประกาศคู่คนสวยโกรธจัดเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายสาดโคลนใส่เธอ ยังไม่ขอโทษแถมยังต้องการทุบตีเธอขี่ออดี้เก่งนักหรือไงคุณกำลังทำอะไรคุณต้องการทุบตีผู้หญิงหลินฟานเดินเข้ามาปกป้องหญิงสาวสวยและมองที่ชายออดี้อย่างเย็นชา ชายออดี้เห็นแล้วชื่นใจใครคิดว่าจะเป็นคนส่งอาหารที่กล้ายืนหยัดเพื่อคนอื่นคุณเป็นคนส่งอาหารที่เสียสติไปแล้วคุณต้องการเป็นฮีโร่เพื่อปกป้องหญิงงามแกควรถามตัวเองก่อนนะว่าแกมีคุณสมบัติหรือไม่ออกไปให้พ้นหลินฟานหัวเราะและพูดว่าทำให้คนส่งอาหารจะช่วยไม่ได้หรือเพราะว่าคุณขับออดี้ถึงสามารถรังแกคนอื่นได้กันอัญญประกาศคู่ชายออดี้หัวเราะอย่างเย่อหยิ่งและกำลังจะกระโจนเข้าใส่ ตาและมือของหลินฟานว่องไวและเขาก็เตะออกไปก่อนกระแทกท้องของชายออดี้เตะเขาไปข้างหลังและกระแทกเข่ากับร่างของชายออดี้อย่างแรง ร่างกายมีรอยบุบชายออดี้ประสบความสูญเสียครั้งใหญ่และเขาก็โกรธมากแกมันคนจนแกกล้าที่จะเตะฉันแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร หลินฟานพูดว่ารู้คุณมันแค่คนโง่ชายออดี้เริ่มโมโหทำไมฉันต้องลดตัวไปคุยกับคนแบบแกนะแต่เอาเถอะฉันบอกคนแบบแกให้แกเคยเห็นรถของฉันคันนี้ไหมเป็นแบรนด์ใหม่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นหยวนแกจ่ายได้หรือเปล่าจ่ายไม่ได้แกไม่มีคุณสมบัติพอที่จะคุยกับฉันเข้าใจไหมอัศเจรีอัญประกาศคู่หลินฟานได้ยินคำพูดและยิ้มเบาๆผมคิดว่าคุณยังมีอาการบ้าๆขึ้นมาอีกมันไม่ใช่แค่รถยนต์หรอกเหรอผมเอกก็มีชายออดี้ตกตะลึงแล้วก็หัวเราะลั่นไอ้บ้าแกมันแค่คนส่งอาหารฉันเชื่อว่าแกต้องมีรถยนต์รถยนต์ไฟฟ้าไงอัญประกาศเดี่ยวชายออดี้ปล่อยคำเยาะเย้ยถักถางการเคลื่อนไหวนี้ได้ดึงดูดผู้ชมจากชาวบ้านที่เดินอยู่ในชุมชนมีคนขัดแย้งกับชายออดี้อย่าพูดอะไรเลยคุณคิดว่าผู้ชายขับออดี้รวยกว่าคนส่งอาหารคนนี้ยังไงน้องชายหยุดพูดจาไร้สาระกับคนแบบนี้ไปกันเถอะในเวลานี้ความงามที่ยิ่งใหญ่เกลี้ยกล่อมหลินฟานที่ช่วยเธอเตะชายออดี้และเธอก็รู้สึกได้ถึงกลิ่นไม่ดี สำหรับหนุ่มส่งอาหารที่หล่อเหลาและใจดีคนนี้ผู้หญิงส่วนใหญ่พูดได้เลยว่ามีความชอบพุ่งทะยานในแง่ของเสน่ห์ความเป็นชายน้องชายคนเล็กอยู่ห่างจากชายออดี้สิบแปดถนนและในแง่ของความหล่อน้องชายยิ่งมีมากขึ้นไปอีกห่างจากชายออดี้ไปพันไมล์แต่ตอนนี้เทียบกับชายออดี้แล้วน้องชายไม่รวยพอกับอีกฝ่ายแน่นอนคนสวยไม่อยากให้เขาเป็นทุกข์ คุณดุด่าฉันเตะฉันแล้วยังอยากวิ่งหนีอีกเหรอชายออดี้เยาะเย้ยขวางทางพวกเขาหลินฟานปลอบคนสวยไม่เป็นไรผมมีรถจริงๆคนสวยคิดว่าหลินฟานพยายามอย่างกล้าหาญพูดว่าไม่เป็นไรแต่ดูเหมือนว่าเขาจะอับอายเล็กน้อยเพื่อรักษาหน้าแต่มันจะน่าอายมากไปไหมคุณมีรถที่ไหนหญิงสาวสวยพูดด้วยความโกรธเอื้อมมือไปจับมือหลินฟานเธอต้องการลากหลินฟานออกไป เมื่อชายออดี้เห็นสิ่งนี้เขาก็รู้สึกพึงพอใจคุณกำลังวิ่งหนีอะไรอยู่คนส่งอาหารคุณมีรถหรือไม่ขอดูหน่อยว่ารถยนต์ไฟฟ้าที่เน่าของคุณจอดไว้ตรงไหนหลินฟานยิ้มเบาๆในเมื่อคุณต้องการอยากเห็นอย่างแรงกล้างั้นผมจะให้คุณดูชายชาวออดี้หัวเราะเสียงดังฉันรออยู่ห้าห้าห้าทุกคนรู้สึกว่าหลินฟานน่าอายเกินไปนี่ไม่ใช่การแสดงหรอกเหรอหญิงงามอดไม่ได้ที่จะจับหน้าผากของเธอไว้เธอรู้สึกอับอายแทนหลินฟาน ในขณะนี้หลินฟานหยิบกุญแจรถออกมาแล้วกดสตาร์ท มูตูห่างออกไปไม่กี่เมตรไฟหน้าของบูแคตตี้สุดเท่และเสียงท่ออันบ้าคลั่งคำรามก็ดังขึ้นทันที ประตูที่เต็มไปด้วยนิยามวิทยาศาสตร์ล้ำยุคเปิดออกเหมือนปีกที่โบยบินพร้อมทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเอ๊ะคนรอบข้างอุทานทุกคนต่างตกตะลึงหัวใจของทุกคนตกอยู่ในรางน้ำนี่ไม่ใช่ภาพลวงตาเหรอคนส่งอาหารคนนี้มีรถจริงๆแอร์ละมันเป็นซุปเปอร์คาร์ที่ดูไม่แพงเลยในแอร์วบแรกพวกเขาแค่คิดจะดูเรื่องตลกของน้องชายการตบหน้านี่เกิดขึ้นเร็วและแรงจริงๆน่าจะเจ็บแทบตายกรามของออดี้เกือบหลุดนี่ใช่ของคุณหรือเปล่าชายออดี้พูดตะกุกตะกักทำหน้าไม่เชื่อสาวงามที่สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติเอามือที่จับหน้าผากของเธอออกและตกตะลึงในทันที หลินฟานหัวเราะพูดว่าไม่ใช่ของฉันแต่เป็นของคุณได้ไหมขณะที่เขาพูดหลินฟานเดินไปที่บูแคตตี้ชายออดี้กลายเป็นหินซึ่งทำให้ทุกคนตกใจพวกเขารู้สึกว่าโลกของพวกเขาเปลี่ยนไปแล้วเกิดอะไรขึ้นกับคนส่งอาหารคนนี้พนักงานส่งอาหารแบบนี้เป็นเจ้าของซุปเปอร์คาร์ เขายังรู้เรื่องรถอีกมากบูแคตตี้นี้เป็นแบรนด์ซุปเปอร์คาร์ชั้นนำของโลกและไม่สามารถซื้อได้หากไม่มีเงินมากกว่าห้าสิบล้านออดี้ของเขาราคาน้อยกว่าห้าแสนซึ่งแย่กว่าร้อยเท่าหญิงงามตกตะลึงอย่างมากน้องชายคนเล็กไม่ได้โกหกเธอนอกจากหล่อและใจดีแล้วน้องชายคนเล็กยังรวยจริงและรวยมากด้วยแล้วทำไมน้องยังทำงานส่งอาหารอย่าถามเลยต้องเป็นน้องชายคนเล็กที่เอาแต่ใจและน้องชายคนเล็กคงเป็นมหาเศรษฐีที่ไม่โอ้อวดแน่ๆเทพผู้ต่ำต้อยที่ผสมผสานความหล่อเหลาและความยุติธรรมเข้าไว้ด้วยกันความชื่นชอบของสาวงามที่มีต่อหลินฟานพุ่งสูงขึ้นหนึ่งหมื่นบวก น้องชายเดี๋ยวก่อนคนงามวิ่งไปที่หน้ารถแล้วเอนตัวลงที่หน้ากระจกน้องชายคุณชื่ออะไรหลินฟานกล่าวหลินฟานสาวงามยิ้มและพูดว่าฉันชื่อหลิวเหมิงเจียน้องชายทำไมเราไม่เพิ่มบัญชีวีแชทล่ะหลินฟานพูดว่าตกลงไม่มีทางเขาหล่อมากและเขารักทุกคนหลังจากเพิ่มวีแชทของหลิวเหมิงเจียแล้วหลินฟานก็เหยียบคันเร่งบูแคตตี้ดริฟต์ออกไปอย่างสวยงามและซุปเปอร์คาร์สุดเท่ก็ขับออกไปราวกับสายฟ้า หลิวเหมิงเจียถือโทรศัพท์ของเธอและดูรูปโปรไฟล์วีแชทของหลินฟานราวกับว่าเธอได้พบสมบัติที่ถูกใจใบหน้าแสดงความสุขออกมาอย่างกับเด็กน้อย ชายออดี้กลับมารู้สึกตัวจากอาการตกใจเมื่อเห็นว่าหลินฟานไปไกลแล้วเขาจึงลุกขึ้นจากพื้นด้วยร่างกายที่สั่นเทาเต็มไปด้วยความโกรธ ชายออดี้อกหักและในขณะเดียวกันก็เกลียดหลินฟานเขากัดฟันแน่นไอ้ขี้เหม็นฉันจะไม่ปล่อยแกไปอัญประกาศคู่ห้องหกร้อยสามอาคารสี่เฉินหลิงหลิงมีความฝันว่าเธอและหลินฟานจะจัดงานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่บนเกาะที่สวยงามที่สุดในโลกหลินฟานมอบแหวนเพชรให้เธอและนำไปสู่ช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของเธอ เธอตื่นขึ้นมาและยิ้มเมื่อเธอตื่นขึ้นเธอพบว่าเธอถูกคลุมด้วยผ้าห่มและหลินฟานก็หายตัวไป พี่ชายหลินช่วยห่มผ้าให้เธออ่อนโยนและเอาใจใส่มาก เธอหน้าแดง นางเผลอหลับไปพี่หลินจะทำอะไรที่น่าอายกับนางตอนนางหลับไหม แต่ในไม่ช้าเธอก็พบว่าพี่หลินไม่ควรทำอะไรนอกจากปกป้องเธอ ความรู้สึกที่ขัดแย้งกันเกิดขึ้น เป็นไรไหมฉันเป็นเด็กดีดูแลตัวเองดีๆมาตลอดไม่เคยแม้แต่จะจับมือผู้ชายความผิดของพี่เองที่พี่หลินหล่อมากเสน่ห์บ้าบ้านี้เกือบจะทำร้ายฉันมาแล้ว ฉันหลงทางอัศเจรีอัญประกาศคู่ เมื่อนึกถึงงานแต่งงานในฝันของเธออีกครั้ง เฉินหลิงหลิงก็โบกมือปัดแก้มของเธอและรู้สึกเขินอายในทันที อย่างไรก็ตามพี่หลินเป็นแค่คนส่งอาหารดังนั้นเขาไม่ควรมีเงินมากพอที่จะจัดงานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ ใครจะไปสนตราบใดที่เธออยู่กับพี่หลินแม้จะเป็นแค่งานแต่งงานธรรมดาธรรมดาเธอก็คงต้องตายอย่างมีความสุข เธอเป็นคนที่ทำให้พอใจได้ง่ายมาก เธอตื่นขึ้นอย่างกระทันหันพี่หลินเป็นคนที่เธอมองหาตั้งแต่แรกเห็นด้วยความเสน่หา แรงกระตุ้นเป็นแรงกล้าผลักดันเธอ เธอปีนขึ้นจากเตียงแล้ววิ่งออกไปแบบนี้ เธอกำลังจะไปหาพี่หลิน เมื่อเธอวิ่งลงไปข้างล่างเธอบังเอิญเห็นหลินฟานขับรถซุปเปอร์คาร์เท่ๆล่องลอยออกไปอย่างสวยงาม อ่า เฉินหลิงหลิงตกใจ ปรากฏว่าพี่หลินดูเหมือนเป็นคนส่งอาหาร แต่จริงๆแล้วเขารวยมาก เธอคิดผิดดูเหมือนว่างานวิวาห์อันยิ่งใหญ่ในความฝัน พี่หลินสามารถทำสิ่งนี้เพื่อเธอได้อย่างสมบูรณ์ ในเสี้ยววินาทีเธอรู้สึกว่าเธอตกลงไปในกระแสน้ำวนและไม่สามารถออกไปได้อีก กระแสน้ำวนนี้เรียกว่าหลินฟาน อัศเจรีอัศเจรี จุดจุดจุดหลินฟานออกจากชุมชนลี่จิงไม่รับคำสั่งต่อแต่ขับรถตรงกลับไปที่บ้านพร้อมที่จะเปลี่ยนกลับไปใช้รถยนต์ไฟฟ้า การขับรถซุปเปอร์คาร์เพื่อส่งอาหารนั้นยอดเยี่ยมจริงๆ แต่การส่งอาหารมักจะต้องเดินไปตามถนนและยานพาหนะไฟฟ้าจะสะดวกกว่า กลับมาใกล้อพาร์ตเมนต์และจุดจอดรถหลินฟานเดินกลับไปที่อพาร์ตเมนต์วางแผนที่จะไปใช้รถยนต์ไฟฟ้า ที่ชั้นล่างในอพาร์ตเมนต์หลินฟานได้พบกับป้าหลี่เจ้าของบ้านซึ่งดึงหลินฟานออกไปอย่างลึกลับ ป้าหลี่ถามเสียงต่ำเสี่ยวฟานคุณเป็นหนี้ใครสักคนเมื่อเร็วๆนี้หรือเปล่า หลินฟานถามคุณป้าทำไมคุณถึงถามแบบนี้ ป้าลี่พูดเมื่อกี้มีคนแปลกหน้าเข้ามาหาฉันและสอบถามข้อมูลของคุณเหมือนต้องการตรวจสอบประวัติของคุณ ฉันแค่พูดคุยกับเขาสองสามคำแล้วเขาก็กลับไป หลินฟานพ่นลมหายใจขณะคิดในใจว่ามีคนมาตรวจสอบเขาใครกันนะ คนที่อยากรู้ตัวตนของหลินฟานมากที่สุดคือเฟิงว่านซานเจ้านายของกลุ่มเซิงซี เมื่อวานนี้เฟิงว่านซานล้มเหลวในการเสนอราคาสำหรับหยุนติงวิลล่าและหยุนติงวิลล่าถูกซื้อไปโดยคุณหลินผู้ลึกลับในราคาสูงถึง สามพัน ล้าน เฟิงว่านซานครุ่นคิดและสาบานว่าจะค้นหานายหลินคนนี้ให้ได้ ลูกน้องที่ถูกส่งไปสอบถามกลับมารายงานในเวลานี้ คุณเฟิงหลังจากการตรวจสอบสองวันของเรา เราพบคุณหลินคนนี้แล้ว อัญประกาศคู่ เฟิงว่านซานมีความสุขมาก เล่ามา ลูกน้องกล่าวว่า เราติดตามจางต้าฟู่และรู้ว่าบริษัทชิงเยโวของเขาถูกซื้อไปโดยชายชื่อหลินทายาทรุ่นที่สองที่รวยสุดๆคือหลินฟานซื้อมันด้วยเงินสดหนึ่งร้อยล้านเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนเที่ยงวัน วันเดียวกับการประมูลของหยุนติงวิลล่า จากนั้นหลินฟานก็แต่งตั้งจางต้าฟู่เป็นผู้จัดการทั่วไปของชิงเยโวมีเหตุผลที่เชื่อว่าจางต้าฟู่คนนี้เข้ามาเป็นตัวแทน หลินฟานไปประมูลหยุนติงวิลล่า เฟิงว่านซานขมวดคิ้วและกล่าวว่าหลินฟาน คนรวยรุ่นที่สองของมหาเศรษฐีทำไมฉันถึงไม่เคยได้ยินชื่อคนนี้เลย เขาเป็นใครที่มาที่ไปของเขา บุคคลที่ไม่รู้จักซื้อหยุนติงวิลล่าของเขาจริงๆนี่เป็นใครกันแน่ ลูกน้องกล่าวว่า นี่ เราพบว่าหลินฟานเป็นคนส่งอาหารจากสถานที่เล็กๆและเช่าอพาร์ตเมนต์ธรรมดาธรรมดาแต่เห็นได้ชัดว่านี่เป็นการเสแสร้งและตัวตนที่แท้จริงของเขาก็ยังไม่ชัดเจน อะไรนะเฟิงว่านซานตกตะลึงเขาเป็นคนส่งอาหารจริงๆแล้วเขากำลังทำอะไรอยู่ ลูกน้องเช็ดเหงื่อเย็นเยียบอบางทีเขาอาจกำลังสัมผัสประสบการณ์ชีวิต ตอนนี้เขาเป็นทายาทรุ่นที่สองของมหาเศรษฐีใครจะไปรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ เฟิงว่านซานพูดไม่ออกครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าแกแน่ใจได้อย่างไรว่าหลินฟานคือนายหลิน กล่าวว่าหลินฟานผู้นี้มีชื่อเสียงมากเมื่อเร็วๆนี้มีคนกล่าวว่าเขาใช้เงินหลายสิบล้านเพื่อซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยทั้งถนน เฟิงว่านซานส่ายหัวสิ่งเหล่านี้รวมกันได้เพียงสองร้อยล้านและสามพันล้านมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ลูกน้องกล่าวว่าคุณเฟิงหมายความว่าอย่างไร เฟิงว่านซานกล่าวว่าคุณหลินผู้นี้ลึกลับมาก แกจะไม่พบเขาง่ายๆอย่างแน่นอนฉันมั่นใจว่าหลินฟานคนนี้เป็นเพียงการเสแสร้งแกล้งทำคุณหลินต้องเป็นคนอื่นและต้องเป็นตัวตนที่น่าทึ่งอย่างมาก อัญประกาศคู่ ข้อสรุปของเฟิงว่านซานทำให้ลูกน้องของเขาตกตะเลื่อยงอเหงื่อเย็นไหลลงจากหน้าผาก เฟิงว่านซานคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าแกต้องสืบหาต่อไปแกต้องหานายหลินให้เจอและบอกฉันทันทีหากมีข่าวอะไรอัญญประกาศคู่หลินฟานรู้ได้อย่างไรว่าเฟิงว่านซานจินตนาการถึงตัวตนของเขาว่าลึกลับมาก เพราะเขาซื้อหยุนติงวิลล่าในนามคุณหลินในวันนั้นเพียงเพื่อให้มีรายละเอียดข้อมูลของเขาน้อยที่สุดจุดๆหลินฟานกลับบ้านและเปลี่ยนเป็นรถยนต์ไฟฟ้าโดยตั้งใจที่จะส่งอาหารต่อไปเมื่อได้รับโทรศัพท์จากจางต้าฟู่เจ้านายขั้นตอนการส่งมอบสำหรับหยุนติงวิลล่าเสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งที่คุณต้องทำคือชำระเงินและเซ็นชื่อคุณมาที่หยุนติงวิลล่าในตอนนี้คุณว่างไหมหลินฟานกล่าวว่าตกลงผมจะไปที่นั่นวันนี้หยุนติงวิลล่าเงียบสงบมากด้านนอกของวิลล่าว่างเปล่าและไม่มีรถแม้แต่คันเดียวในสายตาเขาหลังจากเปลี่ยนเจ้าของวิลล่าก็กลายเป็นบ้านที่ว่างเปล่าชั่วคราว ได้เปลี่ยนรปภที่ประตูแล้วด้วยเมื่อเห็นหลินฟานเดินเข้ามาพร้อมกับจักรยานไฟฟ้ารปภ ก็ไม่กล้าละเลยเลยและเปิดประตูให้เข้าไปทักทายหลินฟานทันทีด้วยความเคารพซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับรปภ ผู้หญิงพยองในครั้งที่แล้วเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนใหม่นี้ได้รับการว่าจ้างจากจางต้าฟู่เป็นการชั่วคราวและจางต้าฟู่ก็มอบหมายให้เป็นพิเศษดังนั้นเขาต้องไม่ละเลยหลินฟาน ในที่สุดหลินฟานก็เข้าสู่หยุนติงวิลล่าได้อย่างราบรื่น แม้ว่าเขาจะเป็นเจ้าของหยุนติงวิลล่าอยู่แล้วแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเข้ามาในหยุนติงวิลล่า มีสวนลานหินสนามศาลาและศาลาที่อยู่ข้างหน้านี้เหมือนสวนหลวงการจัดวางและการออกแบบมีความสง่างามมาก หลินฟานค่อนข้างพอใจกับสถานที่นี้ สามพัน ล้านก็คุ้มค่า เมื่อไปถึงหน้าประตูคฤหาสน์ก็เห็นรถสองคันในที่สุด จางต้าฟู่และชายในชุดสูทและรองเท้าหนังกำลังยืนอยู่ที่ประตูคฤหาสน์เพื่อรอหลินฟาน เจ้านายคุณมาถึงแล้วจางต้าฟู่ทักทายเขาด้วยความเคารพด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา แนะนำตัวนี่คือคุณเหอหมิงผู้รับผิดชอบคฤหาสน์ที่ประมูลและนี่คือเจ้านายของฉันคุณหลินหลินฟานเหอหมิงแปลกใจมากที่คนที่ซื้อหยุนติงวิลล่าในราคา สามพัน ล้านเป็นคนส่งอาหารจริงๆแล้วเขายังเด็กอยู่โลกมันบ้าอย่างไรก็ตามเขาก็ทราบดีเช่นกันดังนั้นเขาจึงจับมือกับหลินฟานอย่างใจเย็นและกล่าวว่าสวัสดีคุณหลินโปรดมากับฉันพวกเขาเข้าไปข้างในทันทีเห็นว่าภายในคฤหาสน์กว้างขวางและสว่างสดใสรุ่งโรจน์และหรูหราและเฟอร์นิเจอร์ก็เป็นแบรนด์ชั้นนำของโลกทั้งหมดเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งขององค์การประมูลด้วยและตอนนี้ก็เป็นของหลินฟาน สองคำสบายชีวิตเศรษฐีช่างโอ้อาจริงเหอหมิงหยิบสัญญาออกมาและให้หลินฟานดูหลังจากที่เห็นว่าไม่มีอะไรหลินฟานได้ลงนามในชื่อของเขาแล้วจ่ายเงิน สามพัน ล้านให้กับคฤหาสน์ที่ประมูลมาและกลายเป็นเจ้าของหยุนติงวิลล่าอย่างเป็นทางการ เมื่อเห็นว่าหลินฟานให้เงิน สามพัน ล้านโดยไม่แม้แต่กระพริบตาเหอหมิงก็ยิ่งแปลกใจดีเกินไปชายหนุ่มคนนี้รวยแค่ไหนกันคุณหลินขอแสดงความยินดีที่เป็นเจ้าของหยุนติงวิลล่านี่คือใบรับรองอสังหาริมทรัพย์โปรดเก็บไว้เหอหมิงยิ้มหยิบใบรับรองอสังหาริมทรัพย์ฉบับใหม่ออกมาแล้วมอบให้หลินฟาน หลินฟานมองไปที่มันแอร์และมันเป็นข้อมูลประจำตัวของเขาในหนังสือรับรองอสังหาริมทรัพย์ แม้ว่าจะเป็นไปตามที่คาดไว้หลินฟานยังคงตื่นเต้นมากเมื่อเขาเป็นเจ้าของหยุนติงวิลล่าอย่างเป็นทางการ หลินฟานกล่าวว่าคุณเหอผมยังต้องการปกปิดตัวตนของผมไว้ผมหวังว่าคุณจะสามารถเก็บเป็นความลับได้เหอหมิงกล่าวอย่างเคร่งขรึมคุณหลินสามารถมั่นใจได้เลยหากไม่ได้รับอนุญาตจากคุณเราจะปกปิดเรื่องของคุณอย่างแน่นอนหลินฟานยิ้มดีแล้วเหอหมิงลุกขึ้นยืนถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันจะไม่รบกวนคุณหลินลาก่อนหลินฟานยืนขึ้นให้ผมออกไปส่งคุณเมื่อเขาออกไปนอกบ้านเหอหมิงขึ้นรถและจากไป ตอนนี้หยุนติงวิลล่าเป็นของหลินฟานเขาสามารถจัดการมันได้ตามใจชอบเอาล่ะเขาสามารถย้ายเข้ามาอยู่ได้ทุกเมื่อที่ต้องการ หลินฟานได้เริ่มวางแผนที่จะย้ายไปอยู่ที่หยุนติงวิลล่าแล้ว อย่างไรก็ตามก่อนย้ายไปยังหยุนติงวิลล่ามีบางสิ่งที่เขาต้องทำ หลินฟานต้าฟู่ช่วยประกาศรับสมัครแม่บ้านที่หยุนติงวิลล่าให้ทีจางต้าฟู่กล่าวว่าได้ครับเจ้านายเจ้านายมีข้อกำหนดใดๆสำหรับแม่บ้านหรือไม่หลินฟานกล่าวว่ามีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นขอแค่มาอยู่ที่หยุนติงวิลล่าแล้วแต่แม่บ้านจะดูแลขอแค่ให้อยู่อย่างสบายไม่มีข้อกำหนดอื่นใดจางต้าฟู่กล่าวว่าเข้าใจแล้วครับเจ้านายเดี๋ยวผมจัดการให้หลังจากนั้นวันนี้ข่าวแพร่กระจายไปทั่วในหยุนเฉิงหลังจากหยุนติงวิลล่าเปลี่ยนเจ้าของก็เปิดรับสมัครแม่บ้านข่าวนี้กระจายไปในสังคมอย่างทันทีตราบใดที่พวกเขาสามารถทำงานเป็นแม่บ้านได้ก็ไม่มีข้อจำกัดสำหรับผู้ชายและผู้หญิงกระทั่งไม่มีการจำกัดอายุทันทีที่มีข่าวออกมาหยุนเฉิงทั้งหมดก็ตกตะลึง แม่บ้านของหยุนติงวิลล่าเป็นตำแหน่งที่น่าอิจฉาที่ทำให้คนอาเจียนเป็นเลือดตราบใดที่คุณเป็นแม่บ้านก็สามารถอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ที่แพงที่สุดในหยุนเฉิงได้ใครบ้างไม่อยากอยู่ในหยุนติงวิลล่าไม่ต้องพูดถึงแม่บ้านด้วยซ้ำแม้แต่คนใช้ที่กวาดพื้นในหยุนติงวิลล่าก็มีคนมากมายวิ่งเข้ามาสิ่งที่ทำให้คนนับไม่ถ้วนตื่นเต้นคือแม่บ้านที่รับสมัครไม่จำกัดเฉพาะผู้ชายและผู้หญิงไม่จำกัดอายุซึ่งเทียบเท่ากับบกว่าใครๆก็สมัครเข้ามาได้ชั่วขณะหนึ่งผู้คนนับไม่ถ้วนอยู่ใกล้แค่เอื้อม กลุ่มเซิงซีสำนักงานประธานกรรมการเมื่อได้ยินข่าวนี้เฟิงว่านซานก็กระโดดขึ้นด้วยความดีใจฉันต้องชนะแม่บ้านคนนี้ให้ได้อัญญประกาศคู่แน่นอนว่าไม่ใช่ว่าเขากำลังจะสมัครเป็นแม่บ้านแต่เขาวางแผนที่จะหาคนที่จะแทรกซึมเข้าไปในหยุนติงวิลล่าตราบเท่าที่คนคนนั้นเป็นคนของเขาที่เข้าไปเป็นแม่บ้านของหยุนติงวิลล่าคุณจะกังวลว่าคุณไม่สามารถหาคุณหลินผู้ลึกลับคนนั้นได้อย่างไรเฟิงว่านซานรู้สึกว่าความคิดของเขาดีเกินไปและอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาดังลั่นไปทั่วในสำนักงาน ทั่วสำนักงานเกิดความเงียบขึ้นในทันใดหลินฟานเสร็จงานของวันนี้และกำลังกลับไปที่บ้านของเขา ที่หัวมุมริมถนนอาหารข้างทางลุงกับป้ากลุ่มหนึ่งคุยกันอย่างกระตือรือร้น ได้ยินมาว่าหยุนติงวิลล่าเริ่มรับสมัครแม่บ้านแล้วฉันอยากสมัครเธอคิดยังไงบังเอิญจังฉันก็อยากไปด้วยอัญญประกาศคู่ใครๆก็อยากไปเพราะถ้าอยู่ในหยุนติงวิลล่าได้ฉันจะอยากไปล้างห้องน้ำด้วยหลินฟานสูดหายใจเข้าดูเหมือนว่าโฆษณารับสมัครงานได้รับการเผยแพร่แล้วประสิทธิภาพการทำงานของจางต้าฝูยังดีอยู่ ในเวลานี้เจ้าของร้านอาหารจำหลินฟานได้หลินฟานมักจะมาช่วยเขาและทุกคนก็คุ้นเคยกับเขา น้องชายคุณเคยได้ยินไหมว่าหยุนติงวิลล่ารับสมัครแม่บ้านเจ้าของร้านอาหารหัวเราะ หลินฟานพยักหน้าผมรู้ผมกำลังรับสมัครแม่บ้านอยู่เขาพูดความจริงแต่พวกอาและป้าจะเชื่อได้อย่างไรพวกเขามองไปที่เขาพร้อมกันและหัวเราะเสียงดังเธอล้อเล่นอะไรพวกฉันกันเจ้าของร้านอาหารกล่าวว่าล้อเล่นนะถ้าจะลองก็ได้น้องชายดีกว่าไปส่งอาหารมากหลินฟานกล่าวว่าไม่ผมยังชอบส่งอาหารอยู่หลินฟานไม่ได้คุยกับพวกเขาและกลับบ้านกลับลงมาชั้นล่างในอพาร์ตเมนต์เห็นร่างที่คุ้นเคยยืนอยู่ที่ประตูอพาร์ตเมนต์เจ้าซินเออร์หลินฟานขมวดคิ้วเขาลบบัญชีวีแชทของผู้หญิงคนนี้แล้วทำไมเธอถึงยังมาที่ประตูบ้านฉัน เมื่อเห็นหลินฟานเจ้าซินเออร์ยิ้มทันทีและเอนตัวไปหลินฟานฉันรอคุณมาเป็นเวลานานและในที่สุดคุณก็กลับมาผู้หญิงคนนั้นไม่อายเลยเมื่อเผชิญหน้ากับหลินฟานราวกับว่ามันเกิดขึ้นเมื่อวานมันไม่มีอะไรจะทำอะไรเธอได้หน้าเธอหนาพอหลินฟานรู้สึกชื่นชมเล็กน้อยฉันไม่มีอะไรจะคุยกับคุณคุณกลับไปเถอะหลินฟานหัวเราะเบาๆในใจ เจ้าซินเออร์ยื่นมือของเธอออกเพื่อจับมือหลินฟานและแสดงท่าทางน่าสงสาร ฉันไม่อยากทำแบบนี้หรอกวันนั้นคือฉันที่ทำผิดฉันขอโทษคุณแล้วคุณยังโกรธฉันอยู่หรือเปล่าหลินฟานรู้สึกอยากจะอาเจียนออกมาสะบัดมือของเจ้าซินเออร์ออกเบาๆหลินฟานกล่าวว่าคุณเข้าใจผิดแล้วผมไม่ได้โกรธคุณผมแค่ไม่อยากคุยกับคุณเมื่อเห็นว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะทำตัวเป็นน่าสงสารเจ้าซินเออร์ต้องยับยั้งอารมณ์ตัวเองและพูดว่าที่จริงฉันอยากถามคุณว่าเมื่อคืนคุณไม่ตอบวีแชทของฉันและคุณคือคุณหลินที่ซื้อหยุนติงวิลล่าใช่หรือเปล่าหลินฟานเยาะเย้ยภายในใจโดยรู้ว่าเธอมาที่นี่เพื่อถามเรื่องนี้และดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้คำตอบดังนั้นเธอจึงไม่ยอมแพ้ที่จะมาถามอีกครั้ง หลินฟานกล่าวอย่างเย็นชาไม่ไม่เจ้าซินเออร์ไม่สามารถซ่อนความผิดหวังในสายตาของเธอได้ หลินฟานกล่าวว่าคุณผิดหวังใช่ไหมคุณออกไปได้แล้วความเฉยเมยของหลินฟานส่งผลกระทบต่อความภาคภูมิใจในตนเองของเจ้าซินเออร์อย่างมากคุณต้องรู้ว่าหลินฟานเคยเป็นสุนัขที่เคยตามเลียเธอเจ้าซินเออร์จะยอมรับความแตกต่างแบบนี้ได้อย่างไรชั่วขณะหนึ่ง หลินฟานจะไม่ใช่คุณหลินแต่หลินฟานก็ยังเป็นมหาเศรษฐีถึงจะห่างไกลจากคุณหลินอยู่มากแต่หลินฟานก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมกว่าเธอจะทิ้งหลินฟานแบบนั้นไปได้อย่างไร ตาของเจ้าซินเออร์เปลี่ยนเป็นสีแดงและเธอก็ดูน่าสงสารหลินฟานคุณทำกับฉันอย่างนี้ได้อย่างไรคุณเคยรักฉันมากคุณไม่มีความรู้สึกใดๆกับฉันเลยหรือหลินฟานหัวเราะพูดว่าคุณพูดถูกผมไม่มีความรู้สึกอะไรเลยได้โปรดอย่ามาหาผมในอนาคตผมไม่อยากเห็นใบหน้าของคุณหลังจากพูดหลินฟานก็เพิกเฉยต่อเจ้าซินเออร์หยิบกุญแจออกมาเปิดประตูและผลักเข้าไปแล้วจึงปิดประตูปังเขาช่างไร้หัวใจเจ้าซินเออร์ถูกกระตุ้นและกลายเป็นอารมณ์เย้ยหยันออกมาหลินฟานคุณเป็นบ้าอะไรไม่ใช่มีเงินแค่นิดหน่อยหรอกเหรอฉันตัดสินใจสมัครเป็นแม่บ้านของหยุนติงวิลล่าด้วยคุณสมบัติของฉันฉันทำได้ทำได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อฉันเป็นแม่บ้านของคุณหลินแกก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะถือรองเท้าของฉันด้วยซ้ำไปอัญญประกาศคู่หลินฟานนอดหัวเราะไม่ได้เมื่อได้ยินเรื่องนี้ฉันรับรองได้ว่าเธอจะไม่ได้เป็นแม่บ้านของหยุนติงวิลล่าหลินฟานตอบผ่านประตูเจ้าซินเออร์ระเบิดความโกรธได้ฉันสัญญาหลินฟานคุณกล้าดูถูกฉันคิดว่าคุณเป็นใครและเมื่อฉันทำสำเร็จอย่ามาคุกเข่าและเลียฉันอัญญประกาศคู่เธอคิดว่าคำพูดเธอมีพลังมากพอแต่ก็ไม่ได้ยินคำตอบจากหลินฟาน เจ้าซินเออร์รอสักครู่ก่อนที่จะตระหนักว่าหลินฟานขึ้นไปชั้นบนแล้วเธอกระทืบเท้าด้วยความโกรธดุด่าครู่หนึ่งแล้วเดินจากไปอย่างโกรธเคือง หลินฟานไม่ต้องการฟังเรื่องไร้สาระของเจ้าซินเออร์เลยดังนั้นเขาจึงถอยกลับขึ้นไปชั้นบนแล้วปิดประตู หลังจากกลับบ้านเพื่อพักผ่อนสักครู่หลินฟานกำลังจะอาบน้ำแต่ก็มีสายโทรเข้ามา หลินฟานเห็นว่าเป็นหลินซานชานน้องสาวของเขาที่อยู่ที่บ้าน หลินซานชานน้องสาวผู้คนเดียวของหลินฟานพี่ชายฉันจะไปสัมภาษณ์ที่หยุนเฉิงพรุ่งนี้พี่มารับฉันหน่อยได้ไหมหลินซานชานถาม หลินฟานจำได้ว่าน้องสาวของเขาบอกเขาไปนานแล้วว่าเธอกำลังจะไปสัมภาษณ์ที่โรงเรียนดนตรีหยุนเฉิงและเธอมีญาติเป็นเขาที่อยู่ในหยุนเฉิงเท่านั้น หลินฟานพูดว่าตกลงเธอจะมาถึงสถานีกี่โมงแจ้งให้พี่ทราบก่อนเมื่อเธอมาถึงนะหลินซานชานทำเพลงและลังเลก่อนจะพูดว่าพี่ชายถ้าฉันผ่านการสัมภาษณ์ค่าเล่าเรียนของฉันในโรงเรียนเธอไอเล็กน้อยค่าเล่าเรียนสำหรับการเรียนที่โรงเรียนดนตรีหยุนเฉิงสูงมากและพ่อแม่ของเธอไม่สามารถส่งเสียเธอได้เธอสามารถพึ่งพาหลินฟานได้เท่านั้นแต่เธอก็รู้ว่าพี่ชายของเธอเป็นคนส่งอาหารในหยุนเฉิงและรายได้ของเขาไม่สูงจุดๆถ้าเป็นเมื่อก่อนเมื่อพูดถึงเรื่องเงินหลินฟานคงจะปวดหัวมากแต่ตอนนี้สบายมาก หลินฟานปลอบโยนเธอไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับค่าเล่าเรียนพี่มีเงินและเธอก็ต้องจริงจังกับการเตรียมตัวสำหรับการสัมภาษณ์หลินฟานพูดแบบนี้หลินซานชานก็โล่งใจและยิ้มพี่ชายแล้วเจอกันพรุ่งนี้หลินฟานวางสายไปอาบน้ำและเข้านอนก่อนพอล้ออยหลับไปเขารู้สึกสงสัยเล็กน้อยสงสัยว่าพรุ่งนี้ระบบจะให้รางวัลอะไรรู้ไหมรางวัลในสองวันแรกนั้นค่อนข้างทรงพลัง เงินแสนล้านซุปเปอร์คาร์เจ็ดสิบล้านพรุ่งนี้อย่างน้อยคุณต้องได้คฤหาสน์หรืออะไรทำนองนั้นมันก็จะน่าสนใจไม่น้อย เมื่อคิดถึงเรื่องนี้หลินฟานก็พอล้ออยหลับไป วันรุ่งขึ้นหลินฟานลุกขึ้นจากการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพออารมณ์ดีทำเพลงแล้ววิ่งไปที่ห้องน้ำเพื่อฉี่ เมื่อวานเป็นเหมือนสายน้ำทางทิศตะวันออกเธอไม่สามารถอยู่ห่างจากฉันได้จุดจุดอัญประกาศคู่เสียงทารุณกรรมของผู้หญิงคนหนึ่งมาจากห้องถัดไปหุบปากข้าหมูแต่เช้ามันน่าเกลียดหลินฟานยิ้มอย่างขมขื่นร้องเพลงได้ไม่ดีจริงดีจริงแย่จังพระเจ้าประทานรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาแก่เขาแต่เขากลับไร้ความสามารถเสียได้ แต่หลินซานชานน้องสาวของเขามีเสียงที่ไพเราะและเป็นธรรมชาติและเธอยังเข้าเรียนที่โรงเรียนสอนดนตรีด้วย ในวันรวมญาติทุกครั้งญาติญาติจะขอร้องให้หลินซานชานร้องเพลง แต่เมื่อหลินฟานเริ่มร้องเพลงพวกเขาขอร้องหลินฟานขอโทษฉันผิดเองได้โปรดปล่อยพวกฉันไปพระเจ้าช่างไม่ยุติธรรมติงแจ้งเตือนโอสว่าคุณสามารถลงชื่อเข้าใช้รางวัลของวันนี้พรสวรรค์ด้านดนตรีชั้นยอดคุณจะลงชื่อเข้าใช้หรือไม่หลินฟานกำลังฉี่และเกือบจะฉี่รดกางเกงของเขาจริงมันโดนไปนิดหน่อยแล้วหาพรสวรรค์ทางด้านดนตรีรางวัลนี้อธิบายไม่ถูกเลยใช่ไหมเขาคิดว่ามันต้องเป็นอย่างจำพวกคฤหาสน์เป็นไปได้ไหมว่าระบบจะทนเสียงร้องของเขาไม่ได้ถ้ารู้ก่อนฉันจะไม่ร้องพูดตามตรงหลินฟานไม่ชอบรางวัลนี้เล็กน้อยอย่างไรก็ตามเนื่องจากเป็นรางวัลหลินฟานยังคงตัดสินใจลงชื่อเข้าใช้ด้วยความคิดที่ว่ายิ่งมันดีเท่าไรก็ยิ่งดีเท่านั้น ลงชื่อเข้าใช้ขอแสดงความยินดีกับโฮสต์คุณลงชื่อเข้าใช้สำเร็จแล้วคุณได้รับพรสวรรค์ด้านดนตรีระดับสูงสุดแล้วโปรดตรวจสอบหลินฟานตะลึงนี่หมายความว่าเขามีพรสวรรค์ทางดนตรีแล้วหรือไม่เมื่อวานเป็นเหมือนสายน้ำที่ไหลเธอไม่สามารถอยู่ห่างจากฉันได้หลินฟานพยายามพ่นลมหายใจเขาตกใจตัวเองโอ้พระเจ้ามันฟังดูดีมากเขามีพรสวรรค์ด้านดนตรีจริงๆมันน่าทึ่งมากมีเสียงอุทานจากประตูถัดไปและเป็นผู้หญิงคนนั้นเมื่อครู่นี้เองพระเจ้าฉันได้ยินเสียงอะไรเมื่อกี้เทพบุตรตนใดร้องเพลงนี้วิเศษมากพระเจ้าโปรดร้องอีกสองคำฆาตกรเงามืดที่ฆ่าหมูไปเมื่อกี้ถูกคุณกำจัดไปแล้วและฉันหลงไหลในเสียงร้องของคุณแล้วอัญประกาศคู่หลินฟานเหงื่อตกนักแสดงสาวคนนี้ถ้าเธอรู้ว่านักฆ่าหมูกับเทพคือคนคนเดียวกันฉันไม่รู้ปฏิกิริยาเธอจะเป็นอย่างไร เขาไม่ค่อยสนใจมันสักเท่าไหร่ซักกางเกงเสร็จสวมชุดพนักงานส่งอาหารก็ออกไปส่งอาหารทันที เมื่อเขาได้รับคำสั่งซื้อรายการแรกของวันชื่อที่คุ้นเคยก็ปรากฏขึ้นเขาเพิ่งไปที่นั่นเมื่อวานนี้เองที่ชุมชนลี่จิง ข้อความลูกค้าอารมณ์ฉันตอนนี้ไม่ดีต้องการเด็กส่งอาหารหล่อๆหล่อไหมว่าคุณจะพบคนที่ใช่แล้วรับออเดอร์รับอาหารส่งหลินฟานขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้าและนำอาหารไปส่งที่ประตูชุมชนลี่จิง รปภหยุดเขาสำหรับคนส่งอาหารคุณต้องมาลงทะเบียนก่อนถึงจะเข้าไปได้อัญญประกาศคู่หลินฟานพูดขึ้นเมื่อวานเขาทำความเคารพเขาแต่วันนี้เขาเปลี่ยนรถยนต์ไฟฟ้าแล้วจำไม่ได้ดูเหมือนเขาจะจำไม่ได้จริงๆจำรถไม่ได้ผู้ชายคนนี้แน่นอนนี่คืองานของเขาทุกคนก็แค่ทำงานหลินฟานให้ความร่วมมือและลงชื่อของเขาและเข้าสู่ชุมชนอย่างราบรื่น อาคารที่ห้าห้องหกร้อยหนึ่งเคาะประตูหลินฟานเคาะประตูสวัสดีอาหารมาส่งแล้วครับประตูเปิดออกสาวงามในชุดโยคะรูปร่างอืมใหญ่โตเปิดประตูออกมาด้วยหน้าท้องอันขาวเนียนและก้อนเนื้อที่พริ้วไหวบนหน้าอกของเธอ ใช่เธอกำลังออกกำลังกายอย่างชัดเจนเหงื่อไหลลงมาตามคอสีขาวราวหิมะของเธอลงไปในร่องคูน้ำที่ลึกล้ำหลินฟานเกือบเลือดกำเดาไหลวันนี้จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีจริงดีจริงมันน่าตื่นเต้นเกินไปแล้ว หลินฟานก้มศีรษะและทำจิตใจให้สงบโปรดมารับอาหารของคุณหลินฟานอีกฝ่ายตะโกนด้วยความประหลาดใจเสียงนั้นค่อนข้างคุ้นเคยหลินฟานลืมตาขึ้นและเห็นว่าจริงๆแล้วเธอคือหลิวเหมิงเจียที่เขาพบเมื่อวานนี้ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมเธอถึงมีรูปร่างที่ดีได้ขนาดนี้แทบจะจำเธอไม่ได้เลยด้วยซ้ำตอนที่เปลี่ยนชุดเล่นโยคะ ไม่สามารถหาจุดตำหนิได้เลยหุ่นของเธอดีมากเธอมีเสน่ห์ที่มากกว่าใบหน้าของเธอ ไกลเป็นพี่สาวคนนี้หลินฟานยิ้มแต่ยังไม่กล้ามองตรงไปยังหลิวเหมิงเจียแสงฤดูใบไม้ผลินั้นแรงเกินไปและเขากลัวว่าเขาจะทนไม่ไหว หลิวเหมิงเจียกล่าวอย่างกระตือรือร้นเหมือนเราถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะส่งอาหารให้ฉันเข้ามาก่อนหลินฟานกล่าวว่ามันดูไม่ค่อยดีนะหลิวเหมิงเจียยิ้มและพูดว่ามีอะไรเรื่องนี้เธอเป็นผู้มีพระคุณของฉันเมื่อวานนี้คุณช่วยฉันสอนบทเรียนไอ้สารเลวนั่นและฉันได้มีเวลาขอบคุณคุณแล้วหลังจากพูดจบหลิวเหมิงเจียก็คว้าหลินฟานด้วยมือข้างหนึ่งลากเขาเข้าไปในห้องแล้วพาเขาไปที่โซฟาเพื่อนั่งลง หลินฟานนั่งลงและวางอาหารบนโต๊ะกาแฟหลิวเหมิงเจียหันกลับมาเทน้ำหนึ่งแก้วแล้วนำไปวางต่อหน้าหลินฟานมาดื่มน้ำสักแก้วก่อนเถอะมันยากสำหรับคุณขอบคุณหลินฟานรับน้ำแล้วเงยหัวขึ้นพับเลือดกำเดาแทบพุ่งเฮฉันไม่ควรจะดูเลยฉันเวียนหัวนิดหน่อยหลินฟานนั่งลงก่อนฉันเหงื่อออกเต็มไปหมดแล้วฉันจะขอไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะหลิวเหมิงเจียพูดแล้วเดินตรงไปที่ห้องน้ำ ไม่นานก็มีเสียงน้ำดังอยู่ข้างในหลินฟานอดไม่ได้ที่จะจินตนาการถึงวิธีที่เธออาบน้ำและเลือดกำเดาก็แทบจะทนไม่ไหวที่จะไหลออกมา โอ้ภัยพิบัติหลินฟานสงบสติอารมณ์อย่างรวดเร็วมองขึ้นไปและมองไปรอบๆพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของเขาเขาเห็นว่าห้องนั้นได้รับการตกแต่งอย่างประณีตและสง่างามมีเครื่องดนตรีมากมายในห้องและแผ่นเพลงถูกกองอยู่บนชั้นหนังสือ จะเห็นได้ว่าหลิวเหมิงเจียเป็นคนที่รักเสียงเพลง เปียโนที่วางอยู่ใกล้ระเบียงดึงดูดความสนใจของหลินฟาน หลินฟานลุกขึ้นและเดินไปเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับดนตรีเลยแต่ในขณะนั้นจู่ๆเขาก็ได้รับพรและความรู้สึกคุ้นเคยก็เข้ามาหาเขา นั่งลงโดยไม่ได้ตั้งใจนิ้ววางลงเสียงเปียโนที่สวยงามเริ่มโลดแล่นออกมาเสียงเปียโนดังออกมาจากทางระเบียงและทุกคนในอาคารโดยรอบก็ได้ยิน ทุกคนที่ได้ยินก็ตกใจโอ้พระเจ้านางฟ้าคนไหนกำลังเล่นเปียโนอยู่ฟังดูดีจังเป็นเพลงของนางฟ้าอะไรเนี่ยเพราะมากฉันไม่เคยได้ยินเสียงเปียโนที่ไพเราะเช่นนี้มาก่อนแต่มีคนในโลกสามารถเล่นเสียงที่วิเศษได้ขนาดนี้ยังไงแม้แต่ซูเปอร์สตาร์เปียโนหลังๆก็เทียบเขาไม่ได้พระเจ้าข้าข้าจะบ้าอยู่แล้วแม้ว่าข้าจะตื่นขึ้นข้าก็ไม่โกรธเลยขอบคุณพระเจ้าสำหรับการให้ฉันได้ฟังเพลงดีๆแบบนี้อัญญประกาศคู่งานชิ้นนี้สมบูรณ์แบบแต่ดูเหมือนไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยไม่ใช่จุดด้นสดได้ใช่ไหมนี่มันสุดยอดมากไม่คิดว่าจะมีอัจฉริยะด้านเปียโนมาอยู่ในชุมชนของเราแน่นอนว่าหลินฟานไม่ได้ยินคำชมเหล่านี้เขาหมกมุ่นอยู่กับการสร้างสรรค์บรรจงนิ้วมือลงไป เพลงจบแล้วไพเราะมากนิ้วของหลินฟานหลุดออกจากแป้นและทั้งโลกก็เงียบทันทีคนที่ได้ยินก็ตกตะลึงไม่สามารถออกจากท่วงทำนองอันไพเราะได้ชั่วขณะหนึ่ง หลินฟานหันศีรษะและเห็นหลิวเหมิงเจียยืนอยู่ในห้องนั่งเล่นด้วยท่าทางตกตะลึง เธอเปลี่ยนเป็นชุดนอนแต่ผมของเธอยังเปียกและเธอไม่มีเวลาเป่าให้แห้ง ผมขอโทษผมมือคันนิดหน่อยผมไม่ควรแตะเปียโนของคุณโดยไม่ได้รับอนุญาตหลินฟานขอโทษโดยคิดว่าหลิวเหมิงเจียกำลังโกรธเขาที่แตะเปียโนโดยไม่ได้รับอนุญาตเขาไม่ควรแตะต้องมันแต่เขาควบคุมตัวเองไม่ได้ด้วยเหตุผลบางอย่างในตอนนี้ ตำหนิระบบที่ให้รางวัลแก่เขาสำหรับความสามารถทางดนตรีชั้นยอด ให้ตายเถอะเหมิงเจียกลับมารู้สึกตัวและอุทานออกมาอย่างเกินจริงโอ้พระเจ้าฉันได้ยินอะไรเมื่อกี้นี้เพลงอะไรหลินฟานยิ้มและพูดว่าฉันไม่รู้แค่เล่นเฉยๆหลิวเหมิงเจียเกือบล้มแค่เล่นๆและดันกลายเป็นเสียงเพลงศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาหลินฟานไม่เพียงแต่มีทักษะเปียโนระดับสูงเท่านั้นแต่ยังมีทักษะด้นสดระดับบนๆอีกด้วยเทพธิดาช่างประทานให้เขามากไปใช่ไหมหลิวเหมิงเจียรู้สึกเหมือนเธอได้พบสมบัติจริงๆแอร์และมันก็เป็นสมบัติล้ำค่าหลินฟานคุณเป็นใครหลิวเหมิงเจียอดไม่ได้ที่จะถาม หลินฟานกล่าวว่าผมเด็กส่งอาหารอัญประกาศคู่หลิวเหมิงเจียส่ายหัวไม่คุณไม่ใช่คุณเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุดที่ฉันเคยพบมานอกจากรวยแล้วคุณยังมีความสามารถด้านดนตรีที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยเงินมันหาได้แต่ดนตรีหากไม่มีพรสวรรค์ใดๆคิดจะหาซื้อพรสวรรค์ดนตรีได้ที่ไหนหลินฟานเกือบอายมันฟังดูไพเราะไหมฉันพูดได้เพียงว่าระบบนั้นทรงพลังเกินไปและรางวัลทั้งหมดก็ขึ้นไปสู่จุดสูงสุดทั้งนั้นหลิวเหมิงเจียกล่าวว่าคุณมันดีมากหลินฟานคุณรู้หรือไม่ว่าวันนี้ฉันอารมณ์ไม่ดีหลินฟานกล่าวว่าใช่คุณพูดคำพูดนี้หลิวเหมิงเจียกล่าวว่าแล้วคุณรู้หรือไม่ทำไมฉันอารมณ์ไม่ดีใช่เพราะครูสอนเปียโนที่ดีที่สุดของฉันลาออกไปแต่เมื่อฉันเห็นคุณเล่นเปียโนตอนนี้อารมณ์ของฉันก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงหลินฟานยิ้มและพูดว่าผมดันคิดไปว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้นเมื่อเห็นหน้าหล่อๆของผม หลิวเหมิงเจียยิ้มออกมาใช่แล้วฉันเห็นคุณมาและอารมณ์ของฉันก็เริ่มดีขึ้นแค่เห็นคุณเล่นเปียโนไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันกลับน่าสนุกและน่าตื่นเต้นหลินฟานสงสัยกล่าวว่าเดี๋ยวก่อนพี่สาวคุณหมายถึงอะไรครูสอนเปียโนของคุณทำไมถึงลาออกไปหลิวเหมิงเจียยิ้มและพูดว่าฉันขอโทษฉันลืมบอกคุณว่าฉันเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนดนตรีหยุนเฉิงหลินฟานตกตะลึงหลิวเหมิงเจียเป็นอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนดนตรีหยุนเฉิงโรงเรียนที่หลินซานชานกำลังจะสอบคือโรงเรียนดนตรีหยุนเฉิงนี่มันบังเอิญเกินไปแล้วหลินฟานอดคิดไม่ได้ว่าเขาควรจะช่วยน้องสาวด้วยคำพูดสักสองสามคำแต่เขาปฏิเสธความคิดนั้นทันทีเขาเชื่อว่าหลินซานชานสามารถสอบผ่านได้ด้วยความแข็งแกร่งของเธอเองไม่ใช่จากความสัมพันธ์ของเขา หลิวเหมิงเจียกล่าวว่าหลินฟานฉันอยากจะเชิญคุณเป็นครูสอนเปียโนในโรงเรียนของเราคุณคิดอย่างไรนับตั้งแต่ที่เธอได้ยินหลินฟานเล่นเปียโนเธอก็ทิ้งครูสอนเปียโนที่ลาออกไปแล้วคงจะดีถ้าสามารถเชิญหลินฟานเป็นครูได้หลินฟานเหงื่อออกครู่หนึ่งแล้วพูดว่าลืมมันไปเถอะผมไม่มีใบรับรองครูพี่สาวผมอยู่ที่นี่นานแล้วและผมต้องไปส่งอาหารผมไปก่อนนะการปฏิเสธของหลินฟานทำให้หลิวเหมิงเจียผิดหวังเล็กน้อย อย่างไรก็ตามเรื่องนี้มันกระทันหันเล็กน้อยหลิวเหมิงเจียครุ่นคิดในใจเรื่องนี้ไม่สามารถเร่งรีบได้เธอทำได้เพียงค่อยๆทำและหาโอกาสที่จะเกลี้ยกล่อมหลินฟานในภายหลัง หลินฟานออกมาจากบ้านของหลิวเหมิงเจียและลงไปข้างล่าง เห็นกลุ่มคนในชุมชนรวมตัวกันเพื่อพูดคุยกันทุกคนได้ยินไหมเมื่อกี้ใครกำลังเล่นเปียโนอยู่ได้ยินแล้วช็อกอคอมากไม่รู้ว่าใครอัญประกาศคู่ไม่คิดว่าชุมชนเราจะมีมังกรและเสือหมอบซ่อนอยู่ฉันอยากพบอาจารย์เปียโนคนนี้จริงๆขณะที่หลินฟานเดินผ่านพวกเขาเขาก็ยิ้มและพยักหน้าให้พวกเขา เมื่อเห็นว่าเป็นเด็กส่งอาหารชาวบ้านก็ไม่สนใจพวกเขาเพียงแค่เหลือบมองหลินฟานหันศีรษะและพูดคุยเกี่ยวกับนักเปียโนต่อไป พวกเขาไม่รู้ว่านักเปียโนที่พวกเขาชื่นชมอยู่ตรงหน้าพวกเขาแล้ว หลินฟานหยิบกุญแจรถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมาและวางแผนที่จะออกจากชุมชนลี่จิง พอไปถึงประตูชุมชนจู่ๆก็เห็นสาวน่ารักแต่งตัวอยู่ตรงหน้าลากโซฟาเดินไปอย่างลำบาก ตาทั้งสี่ประจันหน้ากันเฉินหลิงหลิงพี่ชายทั้งสองคนจำกันและกันได้เด็กหญิงคนนั้นคือเฉินหลิงหลิงสาวสวยที่เหมือนมังงะเมื่อวานนี้